มีคนเป็นเยอะนะ คืออาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้เป๊ะๆแต่ว่ามี angle บางอย่างที่มองจากข้างนอกครับ คนเห็นภาพดูดีสวยหรูนะฮะแล้วก็รู้สึกชื่นชมด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะแต่ว่าข้างในเนี่ยหลายคนเนี่ยต้องบอกว่า ว่างเปล่า หรือเศร้า เหงาอะไรบางอย่าง ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงแต่ผมรู้สึกว่าความคาดหวังเนี่ยมันบีบคนวัยเนี้ยอย่างมากๆเลยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเป็นเรื่องๆไปเช่นบางคนมีปัญหาสุขภาพบางคนมีปัญหาเรื่องการเงินหรืออะไรเงี้ยก็จะยิ่งถูกบีบหนักกว่าเดิมอีกนะครับต่อให้ไม่มีปัญหาอะไรเลยแปลว่าทุกอย่างดูโอเคเนี่ยนะฮะ ก็ถูกบีบอยู่ดี เขาก็เลยถามว่าทำไงดีนะฮะ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
ทวงคืนเวลาชีวิตให้ตัวเองอีกครั้งกับคอร์สออนไลน์ AI for Everyday Productivity ปลุกความ productive เพิ่มเวลาชีวิตด้วย AI ที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้การจัดการชีวิตให้ productive ด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต กับผมรวิศ หาญอุตสาหะ สมัครได้แล้ววันนี้ที่ Line OA @mission to the moon สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ผมได้รับอีเมลฉบับหนึ่งมาซึ่ง อ่านแล้วก็รู้สึกว่า อยากเอามาแชร์ซึ่งเจ้าตัวเขาบอกว่ามาแชร์ได้นะฮะคือปกติเนี่ย ก็จะมีคน inbox มามีคนอีเมลมาอะไร inbox ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมงานอ่านอีเมลมาก็ผมก็อ่านบ้างไม่ได้อ่านบ้างต้องยอมรับตรงๆแต่ว่าเพิ่งฉบับนี้ได้เปิดอ่านนะครับ แน่นอนคือคนเล่าก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครเป็น anonymous เนาะแต่ว่าเขาบอกว่าอยากไปเล่าเรื่องเขาต่อก็ได้คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ดีเผื่อเป็นคำตอบไปด้วยคือมันเป็นเชิงคำถามนะฮะ คนที่เขียนมาเนี่ยก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นรุ่นน้องผมก็ไม่กี่ปีนะฮะก็อายุก็แถวๆประมาณสัก40เนี่ยแหละนะฮะ เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าเขาก็มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับในที่นี้ก็คือว่า ก็เป็นเจ้าของธุรกิจที่ก็ success แล้วก็ต้องบอกว่ามีคนรู้จักประมาณหนึ่งนะฮะอาจจะไม่ได้แบบดังมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ ก็ถือว่า success แหละคือถ้าไปพูดกันในเพื่อนในรุ่นนะเขาบอกว่าเวลาไปเลี้ยงรุ่นเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนกับเพื่อนๆพูดถึงเชิงในเชิงแบบชื่นชมแบบ success อ่ะเทียบกับเพื่อนในรุ่นอ่ะประมาณนี้นะฮะซึ่งก็พอจะนึกภาพออกนะฮะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขา ก็มีชีวิตที่ดี มีลูกมีอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ดูจากข้างนอกก็ดูไม่มีอะไร นะฮะดูไม่มีอะไรเลย แต่เขาเขียนมาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่แบบ ในบางคืนเนี่ยเขารู้สึกเขาไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปแล้ว นะฮะโดยที่เขารู้สึกว่าทำไมเขาถึงเป็นคนอ่อนแอแบบนี้เพราะเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาที่จับต้องได้จริงๆจังๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขารู้สึกเหมือนกับเวลาสมมุติว่าเขามอง ครอบครัวอย่างเงี้ยนะเขาใช้คำว่าเป็นมองจากมุมมองของบุคคลที่สามแบบว่าไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะไม่ได้มีความรู้สึก แบบผูกพันกับแฟนกับลูกกับอะไรคือ feel ประมาณนี้นะฮะ นี่ผมพยายามเล่าเพื่อไม่อยากลง detail กันไปเพราะเดี๋ยวกลายเป็นว่าจะระบุตัวตนคนได้ ประมาณนี้นะรู้สึกว่าแบบห่างคือไม่มี connection เลยนะรู้สึกว่าโอเคก็ทำหน้าที่หาเงินไปนะฮะแค่นั้นอะไรแบบนี้ นะครับ เรื่องเงินเรื่องทองก็น่าสนใจคือเขาบอกว่าเขาเครียดมากเพราะเขาทำงานหนักมากนะฮะ แต่เวลาเขาเครียดเขาก็อยากจะใช้เงินเพื่อคลายความเครียดนะครับก็เลยทำให้จริงๆแล้วเนี่ยภาพลักษณ์ภายนอกเขาดูดีมากเขาใช้ของแพงเยอะนาฬิกาแพงๆเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะฮะ เป็นคนชอบซื้อนาฬิกานะครับซึ่งผู้ชายหลายคนก็ชอบซื้อนาฬิกาเนาะแต่ก่อนผมก็เคยชอบซื้อนาฬิกาอยู่พักหนึ่งแต่ว่าเลิกไปแล้วนะฮะก็แต่เขาเข้าใจ feel นะคือเข้าใจ feel คนชอบซื้อนาฬิกานะฮะเดี๋ยวนี้มีแต่ Apple Watch <laughs> ก็สบายไปอีกแบบหนึ่งไม่ต้องดูแลอะไรมากนะฮะ เขาบอกว่าเนี่ยเขาก็ใช้เงินซื้อนาฬิกาคลายเครียดอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่มีความ secure ทาง finance ใช้คำนี้ไม่มีความ secure ทาง finance คือรู้สึกว่า ใช้เงินแบบหามาเท่าไหร่ก็ใช้หมดนะฮะโอเคใช้เรื่อง อาจจะให้เรื่องค่าเทอมลูกด้วยนู่นนี่อะไรก็คงจะใช้เงินส่วนนั้นด้วยแล้วก็ใช้เงินปรนเปรอตัวเองเยอะใช้คำนี้นะฮะแล้วก็ เขารู้สึกว่าเขาดื่มเหล้าหนักขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งหลังๆมาเนี้ยเรียกว่าดื่มทุกวันแล้วก็ถ้าไม่ดื่มก็คือ เหมือนกับนอนไม่ได้แต่ต่อให้ดื่มก็ นอนไม่ค่อยหลับอยู่ดีนะครับตื่นบ้างกลางคืนบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ย เสร็จแล้วก็ไปหาหมอนะฮะไปหาจิตแพทย์ไปหามาแล้วหมอว่าให้ยามากินนะครับ ก็กินแต่ก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้ดีขึ้นมากแต่ว่าพอกินไปกินมาก็เลยไปเพิ่มโดสยานอนหลับด้วยตัวเองโดยการไปซื้อยานอนหลับมาเองนะฮะซึ่งอันนี้อันตรายมากๆเลยนะต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่า มันติดครับยานอนหลับเนี่ยมันติดนะฮะยิ่งถ้าไปซื้อกินเองเกินโดสเนี่ยก็ติด แล้วก็ตอนนี้ก็เลยก็กินบ่อยบ้างก็กินก็คือก็กินอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะพอมาเรื่องนอนปุ๊บเนี่ยผมก็จะค่อนข้าง relate แล้วเพราะว่าผมเองก็เป็นคนนอนยากอย่างที่ทุกท่านทราบใช่ไหม เขาบอกว่าทุกวันก็คือตอนนี้เหมือนชีวิตมันไม่มี จุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายที่เคยมีเรื่องงาน ก็ไม่ได้ห่างจาก track ที่ต้องการมากนักนะ เรียกว่าใกล้เคียงเลยแหละนะฮะแต่รู้สึกมันไม่มีความสุขไม่มีความสุขเรื่องความสัมพันธ์ไม่มีความสุขเรื่องงาน ไม่มีความสุขเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะครับสิ่งที่เคยทำแล้วสนุกเช่นออกกำลังกายไปออกเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยสนุกแล้วเหมือนเดิมไม่ค่อยมีความสุขแล้วเหมือนเดิมเหมือน อยู่ดีๆเขาก็ไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วนะประมาณนี้นะฮะ จริงๆมันมี detail ปลีกย่อยอีกเยอะแยะเลยประมาณอารมณ์ทำนองเรื่องว่าแบบแบบ คือเดี๋ยวนี้กลายเป็นต้องมีแบบเหล้าติดอยู่ที่หัวเตียงเลยอะไรแบบนี้เพราะว่าต้องบางคืนต้องตื่นมากินเหล้าแล้วแบบโหนี่คืออันนี้ก็ค่อนข้างหนักนะว่าจริงๆแล้ว อะไรแบบนี้นะครับ เขาก็เลยถามว่าทำไงดีนะฮะ ผมอยากจะบอกว่า มีคนเป็นเยอะนะ คืออาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้เป๊ะๆแต่ว่ามี angle บางอย่างที่มองจากข้างนอกครับคนเห็นภาพดูดีสวยหรูนะฮะแล้วก็ รู้สึกชื่นชมด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะแต่ว่าข้างในเนี่ยหลายคนเนี่ยต้องบอกว่า ว่างเปล่า หรือเศร้า เหงาอะไรบางอย่างนะฮะ เอาจริงผมเองก็ยังจัดการปัญหาชีวิตตัวเองไม่ค่อยได้นะเพราะฉะนั้นจะไปแนะนำทางออกให้ก็คงไม่รู้จะแนะนำไงเหมือนกันแต่ว่า ชวนคุยแล้วกันนะฮะ สำหรับคนที่ อยู่ในวัยช่วงนี้ 40-50 นะครับแล้วก็มีปัญหาชีวิตอาจจะไม่ใช่แบบท่านนี้ที่เขียนอีเมลมาหาผมแต่ว่า อะไรทำนองนี้นะฮะ ผมคิดว่ามันมี 2-3 อย่างผมขอพูดถึงผู้ชายก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมคิดว่าปัญหาผู้ชายผู้หญิงใน stage นี้ต่างกันพอสมควรนะฮะ ผู้ชายใน stage นี้เนี่ยมันจะมีความคาดหวังด้วยจากตัวเองอะเยอะสุดเลยแล้วก็จากคนอื่นก็อาจจะมีบ้างแต่จากตัวเองเยอะที่สุดเพื่อนผมทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะฮะผมก็เป็นเหมือนกันว่าถึงเวลาอายุเท่านี้แล้วต้อง1 2 3 4นะครับงานต้องประมาณไหนต้องเฮ้ยต้อง success ต้องเป็น somebody ต้องเป็นอะไรคือไม่ใช่ somebody ในที่ไม่ถึงว่าต้องเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า เป็น somebody ในเชิงว่าเราแบบได้รับความยอมรับในสังคมของเรา ระดับหนึ่งนะครับต้อง list คุณก็ list ไปเลยนะมี list อะไรมันจะมีต้องเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ เยอะแยะนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะผูกกับเรื่องการงานซะเยอะนี่คือสาเหตุว่าทำไมคนวัยนี้เนี่ยถึงเครียดเรื่องงานมากที่สุดมันไม่ใช่เครียดเพราะงานเยอะนะฮะ คืองานเยอะมันส่วนหนึ่งนะฮะบางคนเขางานเยอะเขาก็ชิลก็ได้แต่มันเครียดเพราะความคาดหวังนะฮะ อันนี้ความคิดเห็นของผมนะส่วนตัวนะครับถูกผิดก็ เจรจากันได้หมายถึงมาคุยกันได้นั่นถูกผิดเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงแต่ผมรู้สึกว่าความคาดหวังเนี่ยมันบีบคนวัยเนี้ยอย่างมากๆเลยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเป็นเรื่องๆไปเช่นบางคนมีปัญหาสุขภาพบางคนมีปัญหาเรื่องการเงินหรืออะไรเงี้ยก็จะยิ่งถูกบีบหนักกว่าเดิมอีกนะครับต่อให้ไม่มีปัญหาอะไรเลยแปลว่าทุกอย่างดูโอเคเนี่ยนะฮะ ก็ถูกบีบอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงวัยที่ค่อนข้างจะ ต้องจัดการกับสภาพจิตใจของตัวเองเนี่ย ให้ดีที่สุด ถ้าคุณรู้สึกไม่พอใจกับสถานะที่เป็นอยู่ในตอนนี้ไม่ว่าจะในแง่มุมไหนก็ตามนะครับ สิ่งที่สำคัญคือผมคิดว่านะคือการค่อยๆ reinvent ตัวเองผมเน้นคำว่าค่อยๆด้วยนะ เพราะว่าผมคิดว่าการเปลี่ยนตัวเองแบบทีเดียวแบบตู้มเลยเนี่ยมันมีความเสี่ยงเยอะนะครับเพราะตอนนี้เรามีเรียกว่ามีอะไรอะ มีสายโยงใยเต็มไปหมดนะกับเรื่องราวต่างๆกับคนกับธุรกิจกับอะไรแบบนี้จะมาเปลี่ยนตู้มเลยเนี่ยนะฮะมันยาก แต่ค่อยๆเนี่ยได้นะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามทำอยู่ทุกวันนี้เหมือนกัน ผมเข้าใจนะว่าเวลาเครียดมากจนนอนไม่หลับหรือนอนแล้วตื่นกลางดึกซึ่งเป็นอาการที่เดี๋ยวนี้บางทีผมก็เป็นเนี่ยนะฮะมันทรมานมาก ใครไม่เคยเป็นไม่รู้นะ บางทีคุณตื่นมานะสมมติคุณนึกภาพตามนะคุณนอนไป สี่ทุ่มครึ่ง อะนะฮะ แล้วหลับ นะฮะซึ่งก็แบบเฮ้ยคือดีมากถูกไหมหลับไปอาจจะเหนื่อยแล้วหลับไปเนี่ยแล้วคุณตื่นมาตอน ตี 1:45 ซึ่งคุณนอนไปกี่ชั่วโมงอะ 2-3 ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นคุณนอนไม่หลับไม่หลับจริงๆนะครับคือถ้าใครเคยเป็นอาการนี้รู้มันไม่หลับนะคือมันไม่หลับจริงๆเนี่ย วันรุ่งขึ้นแน่นอนคุณทำงานได้ไม่ดีแต่ว่าสิ่งที่มันพาคุณเครียดตั้งแต่ก่อนคุณจะต้องไปทำงานก็คือว่าคุณก็จะรู้สึกว่าคุณทำงานได้ไม่ดีแน่เลยพรุ่งนี้เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่ดีนอนไม่หลับนะฮะ แล้วมันจะเป็นวัฏจักร วันรุ่งขึ้นก็อาจจะนอนดีขึ้นเพราะมันเหนื่อยจากวันก่อนใช่ไหมหรือเราอัดกาแฟเยอะนู่นนี่ต่างๆนานา แล้วมันก็จะทำให้คุณเครียดมากขึ้นกับเรื่องเท่าๆเดิมถ้านอนน้อยปริมาณความเครียดก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็หลายคนก็ end up ด้วยการไปดื่มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็เข้าใจอีกนะฮะเพราะว่าบางทีผมก็รู้สึกแบบเครียดบางทีก็อยากดื่มเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่มันต้องอยู่ในระดับที่เราจัดการได้คือโดยสรุปเนี่ยผมคิดว่า ต้องมานั่งโฟกัส กับสิ่งที่เบสิกที่บางทีเรามองข้ามมากๆนะครับนั่นก็คือการพักผ่อน เรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายจริงๆมันก็มีแค่3อย่างนี่แหละนะครับต้องทำพวกนี้อย่างจริงจัง นะครับอย่างเรื่องนอนเนี่ย โอเคมัน คือคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ อธิบายเขายังไงก็ไม่ค่อยเข้าใจนะนี่พูดจริงนะคือผมมีเพื่อนที่แบบนอนปุ๊บแล้วหลับเลยมันก็ไม่เข้าใจว่าคนนอนไม่หลับเป็นไงวะมันไม่เก็ตอะคือนึกไม่ออกว่าทำไมคนเราถึงนอนไม่หลับหัวถึงหมอก็ต้องหลับสิอะไรเงี้ย แต่คือคุยกันไม่คุยไม่รู้เรื่องเพราะว่า เราเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมสิ่งที่พยายามปรับตอนนี้เนี่ยก็คือว่าผมพยายามหาสาเหตุนะครับว่าช่วงไหนที่นอนไม่หลับมันเป็นเพราะอะไรเนี่ย ผมก็พบว่ามันก็เป็นช่วงที่เรารับแรงกดดันเยอะๆนี่แหละเพราะฉะนั้นเราต้อง จัดการเรื่องแรงกดดันทีละเรื่องสองเรื่องบางเวลาเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการที่ อย่างส่วนตัวนะถ้าเป็นไปได้ผมชอบไปต่างจังหวัดแล้วไปทำงานจากต่างจังหวัดอะคือทำงานนะประชุมเหมือนเดิมเลย นอนดีกว่าเยอะนอนดีกว่าอยู่กรุงเทพเยอะมากแปลกมากจริงๆแต่ว่าโอเคมันต้องทำงานตลอดไม่ได้อยู่แล้วก็ยังไงก็ต้องอยู่ใช่ไหมเวลาอยู่กรุงเทพเนี่ยก็คอยสังเกตตัวเองว่าไอ้รูทีนก่อนนอนเนี่ยสำคัญ นะฮะแล้วก็ทำยังไงเราจะพยายามจัดการเรื่องให้มันจบเป็นวันๆให้ได้อะ คือเดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนผมเคยคิดว่าเฮ้ยเลิกงานทุ่มนึงอะไรเงี้ยก็ต้องจบแล้วใช่ไหมแต่บางทีเรื่องที่มันยังค้างอยู่เนี่ยแล้วอีกฝั่งนึงเขายินดีจะคุยกับผมเนี่ยนะหมายถึงว่าอาจจะเป็นลูกน้องหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยผมพยายามเคลียร์ประเด็นให้จบภายในวันนั้นนะเพราะว่า รู้สึกว่า ทั้งสองฝั่งอ่ะผมว่าถ้าทิ้งข้ามวันข้ามคืนน่ะ ไม่ดีและการจะบอกว่าวางทุกอย่างลงก่อนนอนแล้วก็เดี๋ยวค่อยจัดการพรุ่งนี้ที่ผมชอบพูดประจำนะเวลาทำจริงๆมันยากเหมือนกันมันทำได้บางวันนะฮะ ออกกำลังกายนะ คือตอนนี้ บางทีเราไม่ต้องตั้งท่าเยอะพอตั้งท่าเยอะมันไม่ได้ไปถูกไหมฮะขอแค่ไปเดิน สัก45นาทีอะไรเงี้ยเดินเร็วๆเดินข้างนอกได้ดีกว่าเดินเนี่ยลู่เยอะถ้าเป็นไปได้นะฮะ แล้วก็อาหารเนี่ยผมเชื่อเรื่องไอ้ processed food unprocessed food จริงๆนะคือ unprocessed food นี่มันช่วยจริงๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องความเครียดทั้งหมด หลายคนน่ะ กินที่มีอ่ะหมายถึงว่ากินที่มีหมายถึงว่าไม่ได้คิดเรื่องนี้ก่อนนะไม่ได้วางแผนเรื่องอาหารนะฮะ ผู้บริหารจำนวนมากอ่ะไม่มีเวลาคิดหรอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกินอะไรเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่า เหมือนกับ เพื่อนผมหลายคนที่เป็นอายุขนาดนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้บริหารแล้วอะตอนเที่ยงอ่ะกินข้าวที่โต๊ะทำงานกันทางนั้นอ่ะเยอะมากนะฮะแล้วก็กินอะไรที่เลขายกมาให้อ่ะนะฮะ บางคนแบบ คือบอกกินอะไรก็ได้ ใช่ แล้วก็นั่งตัวเองก็นั่งทำงานไปแล้วก็ข้าวก็ตักเข้าปากไปอะไรเงี้ย แต่ก่อนผมเป็นอย่างนั้นเลย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วบางวันก็ยังเป็นอยู่นะในวันที่ยุ่งมากๆรู้สึกและไอ้วันที่เป็นอย่างนั้นนะผมว่า มันเละลามไปเรื่องอื่นหมดคือพูดง่ายคือว่าผู้ชายนะวัย40กว่าเนี่ย มันเปราะบางกว่าเดิมเยอะ แม้ว่าเราคิดว่าเราเข้มแข็งกว่าเดิมเยอะเรามักจะคิดว่าเราเข้มแข็งกว่าเดิมเยอะในเชิงว่าเฮ้ยเราโตแล้วสภาพจิตใจเข้มแข็งเราต้องจัดการกับทุกอย่างได้ everything has to be managed by me นะคือหมายถึงว่าฉันต้องจัดการทุกอย่างให้ได้หมดทุกอย่างเลยเว้ยแบบมันจะไม่มีอะไรที่แบบเราจัดการไม่ได้เพราะว่าเราเป็นบอสเราเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ คนเราไม่ได้เข้มแข็งแบบนั้นทุกคนหรอกมันมีคนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่ว่า ผมไม่คิดว่าทุกคนเข้มแข็งแบบนั้นนะฮะ ส่วนตัวก็เป็นคนที่ เคยคิดว่าตัวเองเข้มแข็งแบบนั้นแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยหลายครั้งก็รู้สึกแบบ ใช้คำว่า insecure เนี่ยน่าจะเป็นคำที่ถูกต้องนะ ในสถานการณ์หลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ น้องท่านนี้ ที่น้องก็จริงๆน้องไม่เยอะนะฮะและเพื่อนๆรุ่นเดียวกันใครก็ตามรุ่นพี่รุ่นน้องที่อยู่ในละแวกแถวๆนี้แล้ว feel ประมาณเนี้ยนะฮะ feel ประมาณนี้มันเริ่มต้นจากอันนี้นะคนมองจากภายนอกทุกคนคิดว่าเราต้องสุขสมบูรณ์แน่นอนเพราะเรามีทุกอย่างที่คนเขาคิดว่ามันเป็นมาตรฐานของชีวิตที่ดี ซึ่งก็มีแหละ ก็ดีนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่มันมีบางอย่างซ่อนอยู่ที่บอกกับใครไม่ได้แล้วเรื่องพวกนี้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูดกัน เพราะว่า เราก็ไม่อยากโปรเจกต์ภาพของความอ่อนแอออกไปใช่ไหม แต่จริงๆคุณต้องหาคนพูดด้วยแหละนะครับคุณต้อง ไม่รู้อะ มันต้องมีใครสักคนหนึ่งบางคนพูดกับเพื่อนยังไม่พูดเลยเอาจริงเพราะว่ารู้สึกแบบเจอเพื่อนก็อยากจะพูดแต่เรื่องสนุกสนุกอะนะฮะคือเดี๋ยวนี้เวลาผมเจอเพื่อนเนี่ยผมก็จะพยายามบอกเพื่อนว่าเราพยายามไม่คุยเรื่องงานกันเถอะ please เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย conversation ตั้งแต่เริ่มจนจบเนี่ย มันก็จะมีแต่เรื่องงานแล้วก็วนในที่นี้ก็คือ หัวข้อใหม่ประเด็นก็เดิมๆนึกออกไหมฮะคือหัวข้อใหม่หมายถึงว่าเป็นเรื่องใหม่ละอ่ะเรื่องไม่ใช่เรื่องเดิมแล้วแต่ประเด็นน่ะ เหมือนเดิมเลยคือวนๆเราก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยคุยเรื่องอื่นดีกว่านะฮะที่แบบไม่ใช่เรื่องงานเพราะว่า รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะอ่ะนะก็เป็นกำลังใจให้นะผมเชื่อว่าหลายท่านตกอยู่ใน situation แบบนี้ต้องแก้นะอันนี้ต้องแก้บอกเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยชีวิตคุณจะ พอสุขภาพกายมันเริ่มไม่ดีนะฮะ นี่ยังไม่ป่วยนะถ้าเมื่อไหร่สุขภาพกายมันป่วยปุ๊บเนี่ยนะโอ้โหคราวนี้ ขาลงของจริงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดการต้องมีมาตรการจริงจังที่จะป้องกันให้เรื่องนี้มันไม่ลงเขาไปมากกว่านี้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.